ช้อนฟองนะครับ ในหม้อต้มของเราออกเนาะฟองเนี่ย มันเกิดจากคราบเลือดแล้วก็คราบไขมันนะครับ ที่ออกมาจากกระดูกเล้งของเราเนาะใช้ส้อมนะครับกดลงไปนะฮะ โอเคนะครับต้มเล้งแซ่บทำยังไงให้อร่อย EP นี้มีคำตอบครับพร้อมเสิร์ฟความอร่อยถึงบ้านสวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับเชฟเดียวคนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้เชฟเดียวจะทำเมนูต้มเล้งแซ่บครับนี่เป็นกระดูกเล้งเนาะที่ผมไปซื้อมาจากตลาดนะครับ เนื้อเยอะๆเลยนะครับ กระดูกเล้งนี่ก็คือกระดูกสันหลังของหมูนะครับ พอเวลาทำความสะอาดนะครับ เอาคราบ ไขมันนะครับที่อยู่ตรงร่องกระดูกนี้นะครับเอาออกนะครับ ถ้าไม่เอาออกเนี่ยจะทำให้น้ำต้มของเราเนี่ยขุ่นแล้วก็ไม่ใส แล้วก็คาวนะครับ ล้างกับน้ำเกลือนะครับ2น้ำเนาะ ผมใส่กระดูกเล้งนะครับ ลงไปในหม้อเลยนะครับ ผมก็จะทำการใส่น้ำนะครับ ลงไปในหม้อต้มของเรานะครับ ใส่ให้น้ำท่วมกระดูกเล้งของเรานะครับเมื่อเราใส่น้ำจนท่วมกระดูกเล้งของเราแล้วนะครับผมก็จะทำการใส่ หัวหอมใหญ่ลงไปนะครับ ใส่หัวหอมใหญ่ลงไปเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความหวานนะครับให้กับน้ำ ซุปที่เราต้มเล้งในหม้อนะครับ ส่วนหัวไชเท้าตัวเนี้ยผมก็จะใส่เป็นอันดับสุดท้ายนะครับ ใส่ตอนไหนใส่ตอนที่ หม้อต้มเล้งของเราเนี่ยนะครับ จนเนื้อ กระดูกเล้งของเราเปื่อยได้ที่แล้วนะครับถึงผมจะใส่ หัวไชเท้าลงไปนะครับถ้าเราใส่หัวไชเท้าลงไปก่อนเนี่ยจะทำให้หัวไชเท้าเละแล้วก็ดูไม่น่าทานนะครับ ผมก็จะใส่ ซุปหมูคนอนะครับ ลงไป1ก้อนเนาะซุปหมูคนอ1ก้อนนะครับ ตามด้วยเกลือป่นนะครับ และตามด้วย สามเกลอของเรานะครับกระเทียมรากผักชี พริกไทยนะครับ เพิ่มความหอมนะครับให้กับ ต้มเล้งของเราเนาะ ผมก็จะทำการปิดฝานะครับแล้วก็พาไปต้มในเตาถ่านนะครับเอาละครับตอนนี้ผมก็ได้นำหม้อต้มเล้งของเราเนาะ เอามาต้มในเตาถ่านแล้วนะครับ เราก็จะต้มแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วเดี๋ยว ถึงขั้นตอน ที่จะต้องทำการช้อนฟองออกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสาธิตให้ดูเนาะ ฟองเนี่ยมันเกิดจากคราบเลือดแล้วก็คราบไขมันที่ออกมาจากกระดูกเล้งนะครับ เราต้องทำการช้อนฟองออกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำในหม้อต้มของเราจะใสนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำการช้อนฟองนะครับ ในหม้อต้มของเราออกเนาะ ฟองเนี่ย มันเกิดจากคราบเลือดแล้วก็คราบไขมันนะครับ ที่ออกมาจากกระดูกเล้งของเราเนาะ เราก็ต้องทำการช้อนฟองนะครับ ช้อนฟองไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าว่าน้ำในหม้อต้มของเราจะใสนะครับ ใจเย็นๆครับขั้นตอนนี้ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะทำการเช็คก่อนเนาะ ว่าเนื้อหมูของเรานะครับ เนื้อกระดูกเล้งของเราสุก ได้ที่แล้วหรือยัง ใช้ส้อมนะครับ กดลงไปนะฮะ โอเคนะครับ ใกล้แล้วนะครับ เดี๋ยวต้ม อีกสัก ไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงก็น่าจะได้แล้วนะครับ โอเค ส้อมจิ้มลงนะครับ ผมปรุงรสนะครับ โดยใช้ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ 1 ทัพพีนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผมใส่หัวไชเท้านะครับ ลงไปในหม้อต้มเล้งของเราเลยเนาะ ตอนนี้ กระดูกเล้งนะครับ เนื้อ หมูตรงกระดูกเล้งของเราก็ได้สุกได้ที่แล้วนะครับ ผมก็เลยใส่ หัวไชเท้านะครับ ลงไปในหม้อต้มนะครับ เพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปในหม้อต้มของเรา เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ หม้อต้มเล้งนะครับ ที่ผมได้ต้มทิ้งเอาไว้นะครับ ตอนนี้ กระดูกเล้งของเราก็ได้เปื่อย จนได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ ตักไปปรุงอีกหม้อหนึ่งนะครับ เพื่อสำหรับรับประทานเนาะ ผมตักกระดูกเล้งนะครับ ใส่ในหม้อต้มอีกหม้อหนึ่งเนาะ เอาไว้ปรุงสำหรับทานนะครับ ผมก็ทำการเปิดเตานะครับ แล้วก็ตั้งไฟอุ่นให้เดือดนะครับ แค่อุ่นให้เดือดก็พอแล้วเนาะ เอาไม่ต้องไปเคี่ยวอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ เพราะว่า กระดูกเล้งของเราเนี่ยสุกเปื่อยได้ที่แล้วนะครับ น้ำในหม้อต้มของเราเดือด แบบนี้ถือว่าได้แล้วนะครับ ผมก็ทำการปิดเตาลงเนาะ อุ่นไว้สำหรับรับประทานเนาะครับ ตักกระดูกเล้งของเราใส่ถ้วยเลยนะครับ นี่ครับ กระดูกเล้งชิ้นโตๆนะฮะ ผมจะตักน้ำซุป ในหม้อนะครับ เอาไปปรุงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการราดนะครับ ในถ้วยที่ใส่กระดูกเล้งไว้เนาะ ขั้นตอนการปรุงนะครับ ผมใส่ น้ำมะนาวนะครับ ลงไปเลยนะครับ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำปลานะครับ น้ำปลาลงไปเลย 2 ช้อนโต๊ะครับ ใส่พริก ขี้หนูสวนนะครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ก็พริกนี่ก็แล้วแต่ว่าใครชอบเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยนะครับ ถ้าชอบเผ็ดน้อยก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่เยอะระวังจะเผ็ดเนาะ ต้นหอมผักชีฝรั่งนะครับโรยหน้าลงไปเลยนะครับ เมื่อเราปรุงรสชาติตามที่เราต้องการได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำการเทน้ำซุปนะครับ ที่ปรุงรสนะครับ ราดลงไปในถ้วยกระดูกเล้งของเราเลยเนาะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆ รบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และพบกับเชฟเดียวได้ใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ